สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับแฟ้มคดีจากเรื่องโคนันในวันนี้ ขอนำเสนอคดีที่มีชื่อว่าคดีฆาตกรรมสามพี่น้องฮอตตะครับผม ซึ่งคดีนี้นะครับผมเกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งนะครับ เกิดจากครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่มีความเร่าร้อนสูง ซึ่งความเร่าร้อนนี้มันทำให้เกิดระเบิดตูมกันได้เลยทีเดียวเชียวนะครับ ซึ่งบอกว่าคดีนี้เนี่ยมันพูดชื่อคดีว่าสามพี่น้องฮอตตะเนาะเหมือนกับว่าพี่น้องมีการโดนฆาตกรรมอะไรหรือเปล่าสรุปไม่ใช่ครับผมสามพี่น้องเนี่ยดูแล้วจะเป็นแบบผู้ต้องสงสัยเป็นหลักนะแล้วก็จะมีตัวคุณพ่อที่น่าจะเป็นเหยื่อของคดีนี้นะครับก็ต้องสืบไปว่าแล้วใครกันหนอเป็นคนทำซึ่งดูไปแล้วโคนันก็ขยี้ประเด็นเนี้ยหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะครับคือเรื่องของแบบคนรวยอะไรอย่างงี้เนาะเออตระกูลแบบว่าดังๆมีพ่อมีลูกมีแบบเรื่องราว story ภายในครอบครัวที่ไม่ค่อยจะแบบดูดีสักเท่าไหร่นะครับชอบทะเลาะกันมีปากเสียงกันมีปมนู่นนี่ให้เราได้ขยี้กันตามนี้ซึ่งอารมณ์ในคดีของตอนนี้นะสำหรับผมนะคุณรู้สึกว่ามันก็โอเคนะถ้าเป็นในของประเทศไทยเราก็คือเป็นตอนแรกของปีสองกันเลยมีคดีแนวชิมลางที่ไม่ค่อยหนักมากเท่าไหร่มาให้เราได้ฟังกันเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็ไปดูกันครับว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นในคดีฆาตกรรมสามพี่น้องฮอตตะนี้บ้างเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับคดีนี้นะมันจะเป็นคดีที่ว่าด้วยเรื่องของการไปทำคดีของโมริโคโกโร่ครับก็มีไปคุยกับผู้ว่าจ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการไหว้วานคดีซึ่งเป็นการไหว้วานของคดีที่ว่าไปตามหาหมาซะหน่อยหนึ่งนี่นะครับซึ่งพอบอกเป็นคดีไปตามหาหมาปุ๊บโคนันก็บอกว่าเอ้าก็ดูเหมาะดีแล้วไม่ใช่เหรอครับลุงอ่าว่าไปนะครับแล้วทีนี้ก็มีรันกับโคนันติดรถไปด้วยนั่นแหละแล้วขณะขากลับนะครับก็ได้ไปเจอกับคนคนหนึ่งกำลังรถเสียอยู่นะซึ่งคนคนนั้นก็จะมีชื่อว่าฮอตตะโคซาคุครับฮอตตะโคซาคุนะครับผมอายุห้าสิบแปดปีเป็นประธานบริษัทฮอตตะอุตสาหกรรมใหญ่ยักษ์เลยครับผมก็เรียกว่าน่าจะรวยเอาเรื่องนะครับแล้วทีนี้เนี่ยก็มีการขอร้องเลยเห็นคุณคนนี้ขับรถผ่านมาพอดีอ่าช่วยขับรถไปส่งผมที่อยู่ที่บ้านตรงบริเวณเหนือเขานี้หน่อยได้ไหมครับอ่าแน่นอนว่าผมมีค่าตอบแทนให้งามๆเลยอ่าซึ่งตรงนี้นะครับก็ขอให้คนที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกแบบนี้ขับรถไปส่งซึ่งโมริรันโคนันก็ไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วนะเพิ่งจะเคลียร์เรื่องที่ไปคุยกับผู้ว่าจ้างมาเมื่อกี้คุณฮอตตะก็ไปถึงบ้านเสร็จตรงนี้ก็จะได้เจอกับพ่อบ้านที่มารอรับนะครับผมคุณพ่อบ้านก็จะมีชื่อว่าคุณยามาอุจิมาซาฮิโร่ครับผมซึ่งคุณพ่อบ้านนะครับผมอายุห้าสิบห้าปีเป็นพ่อบ้านของบ้านพักตากอากาศของบ้านฮอตตะแห่งนี้เป็นพ่อบ้านที่ทำงานมากับบ้านนี้ก็ราวๆสองปีนะครับแล้วทีนี้ก็แสดงความเป็นห่วงเลยโอ้โหบอกว่าเนี่ยคุณผู้ชายเนี่ยมีนัดกับลูกๆนะถึงเวลาแล้วยังไม่กลับมาสักทีนึงก็เป็นห่วงคุณผู้ชายกันแทบแย่เลยนะครับอ่าแล้วทีนี้ฮอตตะก็จะสวนไปไอ้พวกลูกๆเรานั่นนะนะมันคงคิดว่าอยากให้ฉันตายๆไปสักดีสิท่าซึ่งพอพูดอย่างนี้ปุ๊บนะครับผมนึกภาพอันเนี้ยมันเป็นปัญหาคนในบ้านใช่ไหมแล้วทีนี้สามคนนอกที่ยืนอยู่ตรงเมื่อกี้นะครับรันโคนันโมริจะทำยังไงดีเนาะอ่ะยังไงดีเมื่อกี้บอกว่าจะมีค่าตอบแทนนู่นนี่แล้วทีนี้คุณฮอตตะก็จัดไปนะครับบอกว่าเนี่ยเออว่าไปเนี่ยมีเป็นงานเลี้ยงวันเกิดผมพอดีนะถ้าเกิดว่าไม่ติดอะไรพวกคุณสามคนก็อยู่งานวันเกิดผมซะหน่อยสิอ่าก็จัดกันไปโมริก็เอาเลยงั้นก็อ่าขอรบกวนด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ากินอาหารกันซึ่งโอ้โหระดับบ้านเศรษฐีอย่างนี้นะครับอาหารก็ต้องดีๆแล้วก็ มีไวน์งามๆนะครับซึ่งตัวนี้เราจะได้เห็นว่าคุณยามาอุจิเนี่ยเขาก็มีความสามารถในการที่จะดูวงดูไวน์อะไรพวกนี้แล้วก็เสิร์ฟไวน์ได้อย่างค่อนข้างมืออาชีพเลยนะครับทำให้นึกถึงตัวละครตัวหนึ่งใน Movie สองเนาะที่เขาจะเรียกเป็นอาชีพว่า sommelier ใช่ไหมเออแต่ว่าของคุณยามาอุจิรู้สึกว่าจะไม่ได้มีการแตะคำนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นความรู้พื้นฐานที่เขามีแล้วก็สามารถเสิร์ฟไวน์ได้อย่างเป็นมืออาชีพอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้แล้วทีนี้ก็จะมีการแนะนำลูกๆกันทีละคนนะครับผมซึ่งลูกๆที่อยู่กันตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีสามคนคนแรกมีชื่อว่าฮอตตะโคอิจิครับคนนี้เนี่ยเป็นลูกชายคนโตของบ้านนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นคุณฮอตตะฮารุมิคนนี้ไม่ใช่ลูกนะครับผมแต่ว่าเป็นภรรยาของคุณโคอิจิทีนึงแล้วก็จะมีเป็นคุณคนนี้ครับผมฮอตตะเรียวจิซึ่งเป็นลูกคนสุดท้องของคุณฮอตตะนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีคนกลางอีกคนหนึ่งโดยตอนแรกเห็นบอกว่าเป็นสามพี่น้องฮอตตะนึกว่าจะเป็นสามคนนี้เนาะสรุปไม่ใช่ซึ่งตัวนี้ก็จะมีการเสิร์ฟไวน์กันแล้วก็เตรียมที่จะรับประทานอาหารแสนหรูตรงนี้นะครับแล้วพอมีการจะเสิร์ฟไวน์อ่ะกำลังจะฉลองวันเกิดห้าสิบแปดปีของคุณพ่อเลยคุณน้องชายอย่างคุณเรียวจิก็บอกเลยว่าเนี่ยเอ้ยผมเห็นว่าพี่เนี่ยเอาไวน์มาแบบเลี้ยงฉลองวันเกิดให้คุณพ่อเลยอย่างนี้ผมอ่ะอยากให้พี่ชายเป็นคนกินไวน์ก่อนได้ไหมเพราะเผื่อไวน์เนี้ยมีพิษขึ้นมามีพิษขึ้นมามีพิษขึ้นมาเดี๋ยวจะแย่เอานะครับซึ่งคุณภรรยาก็ปกป้องสามีก่อนเลยนะครับว่าเฮ้ยคุณเรียวจิคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะสามีฉันจะวางยาคุณพ่อได้ยังไงนี่ซึ่งตัวเนี้ยตลกที่ว่าพูดว่าไวน์มีพิษอยู่ใช่ไหมโมริโคโกโร่ซัดไปแล้วเฮือกหนึ่งครับผม <laughs> ซึ่งแบบก็สำลักนิดหน่อยนะเออและทีนี้เนี่ยโคอิจิก็จะหันไปหาน้องชายบอกว่าเฮ้ยอย่าพูดจาบ้าๆบอๆแบบนี้สิคิดได้ยังไงวะว่าฉันจะวางยาพ่ออย่างนั้นน่ะแล้วตอนนี้อ๋อวันเกิดพ่อนะครับผมลูกชายคนเล็กก็ทำให้ปลาบปลื้มใจเลยด้วยการที่ว่าเนี่ยบอกว่าบริษัทของพี่เนี่ยมันมีหนี้ที่ต้องสะสางเยอะไม่ใช่หรือถ้าเกิดว่าพ่อตายไปแล้วก็เอออาจจะมีมรดกมาโปะอะไรตรงนี้ได้หรือเปล่าโดยพี่น้องทะเลาะกันอยู่ตรงนี้นะครับผมคุณพ่อก็เหลือทนแล้วถ้าเป็นภาษาหมากรุกนี่คือเรียกว่าล้มกระดานเลยนะครับกระชากผ้าปูโต๊ะอาหารเฟี้ยวเขาให้นะครับผมอาหารแสนดีที่คุณโมริอยากจะกินเป็นอาหารเย็นวันนี้สักหน่อยนึงก็เละเทะหมดเลยครับซึ่งโมริก็ช็อกกันไปนะครับผมโคนันรันก็ช็อกไปด้วยเนาะแล้วทีนี้ก็จะมีเสียงผู้หญิงคนนึงแทรกเข้ามาครับผมว่าโอ๊ยตายแล้วพี่น้องรักกันดีเหมือนเดิมเลยสินะเนี่ยแล้วทีนี้ก็หันไปนะครับเป็นลูกคนที่สองของฮอตตะนะครับผมผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าฮอตตะฟูมิโกะครับซึ่งฮอตตะฟูมิโกะโผล่มาตรงนี้แล้วคุณพ่อหันไปถามเลยนะครับผมน่าจะคิดถึงลูกมากถามว่ามาทำบ้าอะไรของแกที่นี่วะ <laughs> ซึ่งแบบฟูมิโกะก็บอกว่าเอ้าทักทายอะไรกันแบบนี้ครับคุณพ่อคุณพ่อเป็นคนส่งบัตรเชิญหนูมาเองไม่ใช่หรือแล้วทีนี้พ่อก็บอกไปเลยนะครับว่าฉันตัดสัมพันธ์กับแกมาตั้งห้าปีแล้วฉันจะส่งของแบบนั้นไปหาแกได้ยังไงกันเล่าเออซึ่งตรงนี้ฟูมิโกะเองก็โมโหนะครับคือด้วยความที่ดูแล้วพ่อลูกคู่นี้ไม่ถูกกันอย่างแน่นอนแล้วที่พ่อตัดสัมพันธ์มันก็คงเป็นเหตุผลที่ฟูมิโกะเองก็ไม่ถูกกับคุณพ่อด้วยเนาะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นประเด็นที่บ่งบอกได้ว่าครอบครัวนี้ไม่ได้อบอุ่นเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแล้วไอ การแสดงอารมณ์ใส่กันตรงนี้เนี่ยมันก็จบลงด้วยการที่ว่าทุกคนแยกย้ายนะครับแล้วโคนันรันโมริก็ไปกินข้าวกันที่ห้องพักเล็กๆที่คุณยามาอุจิตัดเตรียมไว้ให้นะครับก็เป็นอาหารธรรมดาธรรมดานะครับเป็นพาสต้าอย่างนี้นะแล้วโมริเองก็จะมีบทว่าเนี่ยเออเขาก็นึกว่าจะได้กินอาหารดีๆสักหน่อยนึงนะเนี่ยนะซึ่งอันนี้รันเองก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกคุณพ่อไปหวังอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะแล้วทีนี้โคนันด้วยความอยากรู้อยากเห็นเนาะเขาก็จะมีการถามกับทางคุณยามาอุจินะครับว่าอย่างคุณฮอตตะกับคุณฟูมิโกะเนี่ยเขามีปัญหาอะไรกันเหรอครับเห็นบอกตัดสัมพันธ์กันนู่นนี่แล้วคุณยามาอุจิก็จะบอกไปว่าผมเพิ่งเข้ามาเป็นผู้ดูแลที่บ้านหลังนี้ก็สองปีเท่านั้นเองครับก็คงไม่รู้เรื่องหรอกนะเออก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลดีนะครับแล้วทีนี้ภาพตัดไปที่คุณฮอตตะคุณฮอตตะก็แบบอารมณ์เสียแน่นอนครับผมพอเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นกับวันเกิดของตัวเองแล้วทีนี้อยู่ๆตัวเองก็เห็นว่ามีกล่องอะไรบางอย่างดูแล้วเป็นกล่องใส่วิสกี้ซีนานี่ซึ่งพอเปิดปุ๊บก็ตู้มเลยนะครับแล้วทีนี้ก็สะเทือนไปทั้งบ้านพอสะเทือนไปทั้งบ้านเสร็จโมริโกโกโร่ที่กำลังแบบนั่งอยู่กับคุณพ่อบ้านอย่างนี้นะครับก็ต้องรีบมาดูที่เกิดเหตุนะซึ่งพอมาถึงที่ปุ๊บเนี่ยก็ชัดเจนนะครับผมคุณฮอตตะกลายเป็นศพไปเรียบร้อยแล้วซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่โมริกับโคนันก็เข้าไปดูได้นะครับพอเข้าไปดูปุ๊บก็เอ๊ะน่าจะเป็นระเบิดแบบไดนาไมต์หรือเปล่าแต่โคนันน่ะก็เห็นแย้งว่าถ้าเกิดว่าเป็นไดนาไมต์จริงมันก็ควรจะมีพวกแบบกลิ่นดินปืนไม่ใช่หรือแล้วทีนี้เนี่ยพอโคนันดูไปก็ปรากฏว่าที่ร่างกายของคุณฮอตตะมันเหมือนจะมีเป็นพวกเศษก้งเศษแก้วเศษไม้อะไรพวกนี้ติดอยู่ตามร่างกายเหรอมันเป็นเพราะอะไรกันวะอ่าก็ดูไปดูมาตอนแรกที่เห็นเนี่ยคือไม่รู้ไงว่ามันระเบิดเพราะอะไรอ่ะแต่อย่างที่หนึ่งพอจะรู้แล้วว่าไอ้ส่วนที่เป็นระเบิดเนี่ยมันคือวิสกี้แล้วก็เป็นวิสกี้อย่างดีที่ใส่กล่องไม้เอาไว้นะครับมันก็เลยมีเศษแก้วเศษไม้ตรงนี้กระจัดกระจายอยู่โดยในระหว่างที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับผมพวกลูกๆพวกลูกๆเนี่ยก็มาดูที่เกิดเหตุด้วยนะครับก็เพิ่งได้รู้ว่าคุณโมริคือนักสืบเองหรือนี่ซึ่งโมริที่สืบอยู่นะครับผมก็แอบมีรำคาญโคนันนิดนึงก็ให้โคนันเนี่ยอย่ามาเกะกะได้ไหมโคนันเองก็โอเคถูกคุณลุงไล่ตามเคยแต่ทีนี้มีจุดที่ว่าโคนันเขาล้มแล้วเอามือไปโดนพื้นนะครับแล้วอยู่ๆเขาก็เห็นว่าเฮ้ยทำไมแบบว่าเหมือนเหมือนมีดินมาติดมือเราด้วยอ่ะตรงนี้ก็ขอปล่อยไปก่อนแล้วโมริก็สืบตรงนั้นอยู่อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วตอนนั้นทุกคนก็กลับมาที่ห้องรับแขกกันนะครับแล้วตอนนั้นก็จะมีคุณโคอิจิเนาะแล้วก็ภรรยาและฟูมิโกะก็อยู่ที่นั่นพูดจาแบบว่าจะทะเลาะทะเลาะกันนะครับโคอิจิบอกเลยว่าคนที่ฆ่าเนี่ยต้องเป็นฟูมิโกะแน่นอนเลยเพราะเธอมีความแค้นกับคุณพ่อใช่ไหมคนที่ทำต้องเป็นเธอแน่ซึ่งอย่างคุณฮารุมิที่เป็นภรรยาก็รู้นะคือรู้เรื่องความบาดหมางของลูกสาวคนนี้กับคุณพ่อนะก็บอกว่าเนี่ยหายไปตั้งห้าปีแล้วแล้ววันนี้พอปรากฏตัวขึ้นมาปุ๊บก็เกิดเหตุเลยเป็นยังไงล่ะถ้าไม่ใช่เธอแล้วมันจะเป็นใครกันหนออ่ะฟูมิโกะก็จะยอมรับนะครับว่าเขาอะเกลียดพ่อเขามากแล้วถามว่าเกลียดขนาดไหนคือเกลียดจนถึงขั้นอยากฆ่าให้ตายกันเลยนะแต่ฉันไม่ได้ทำนะและใครเป็นคนทำฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ใดๆก็ตามแล้วขอขอบคุณคนที่ทำคนนั้นมากเลยโอ้โห นี่คือแบบน่าจะเป็นลูกสาวที่เกลียดพ่อมากๆเนาะแล้วในเรื่องโคนันนะครับเวลาที่มันมีปมตัวละครอะไรแบบเนี้ยมันควรจะมีอะไรที่เฉลยในตอนท้ายเนาะว่าลูกสาวทำไมถึงเกลียดคุณพ่อแล้วทีนี้พี่สาวก็จะบอกไปเลยว่าพวกพี่ๆก็เกลียดพ่อมากเหมือนกันไม่ใช่หรือถ้าเกิดว่าพ่อตายไปเรื่องน่งเรื่องหนี้ที่มีกับบริษัทของตัวเองอย่างเงี้ยก็จะได้เอามรดกของคุณพ่อมาช่วยตรงนั้นได้อย่างเงี้ยนะก็จะมีการพูดเถียงกันไปกันมานะครับซึ่งโมริเองก็มาถึงสมรภูมิที่มีการเถียงกันตรงนั้นน่ะถึงกับบอกว่าเนี่ยเป็นพี่น้องกันภาษาอะไรวะเนี่ยนะพ่อตายแล้วยังมาเถียงกันว่าใครเป็นคนฆ่าครับเออตรงนี้ก็เป็นอะไรที่โมริก็ปวดหัวอยู่แล้วพอโมริปวดหัวได้ไม่นานเลยครับผมคุณยามาอุจิก็รีบวิ่งมาบอกทุกคนนะว่าเมื่อกี้โทรไปจะตามตำรวจมาแต่ว่าติดต่อไม่ได้และที่ติดต่อไม่ได้นั้นน่ะเป็นเพราะว่ามันมีคนตัดสายโทรศัพท์แล้วตอนนี้พอโทรออกไม่ได้ปุ๊บก็จำเป็นต้องไปแจ้งตำรวจด้วยตัวเองกันหรือเปล่านี่นะครับแล้วทีนี้ยามาอุจิเนี่ยเขาจะตกใจเล็กน้อยนะครับกับการที่ว่าเห็นไอ้ส่วนเศษของกล่องวิสกี้ที่วางอยู่บนโต๊ะแล้วก็บอกว่าไอ้กล่องวิสกี้อันนั้นมันเป็นของที่คุณเรียวจิเขาจะให้เป็นของขวัญวันเกิดกับนายท่านนะครับแล้วคุณยามาอุจิเองนะครับก็เป็นคนที่เอาจากของคุณเรียวจิเนี่ยไปไว้ที่ห้องของนายท่านซึ่งพอพูดชื่อเรียวจิขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่พี่น้องเถียงกันอยู่เมื่อกี้ว่าไปแล้วมีโคอิจิมีฟูมิโกะมีฮารุมิแล้วคุณเรียวจิหายไปไหนวะเนี่ยนะซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็ต้องรีบตามหากันแล้วแหละครับแล้วพอไปไปมาไปหาดูซิปรากฏว่าหาไม่เจอครับที่ห้องของคุณเรียวจินะครับที่เจอก็จะเป็นกระเป๋าที่มีการใส่มีดเอาไว้โดยตัวนี้ก็ต้องไปเช็คกันที่โรงรถซะหน่อยนึงนะครับแล้วก็ตอนนี้มันติดต่อตำรวจไม่ได้เราก็อาจจำเป็นต้องขับรถไปกันเองนะซึ่งรถที่โรงรถทั้งหมดนั้นนะครับผมยางแตกหมดเลยครับซึ่งอียางแตกตรงนี้นะครับก็เป็นหลักฐานชัดเจนว่าไอ้คุณเรียวจิน่าจะเป็นคนทำเพราะว่ามีดที่เจอที่ห้องคุณเรียวจิเมื่อกี้นะครับมันมีรอยเหมือนกับว่าเป็นยางๆด้วยเป็นไปได้ว่าเขาต้องการตัดทางหนีของทุกคนอ่าซึ่งตัวนี้โคนันก็น่าจะต้องมาคิดแล้วป่ะมันมีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดอีกคดีนึงในบ้านหลังนี้หรือเปล่าโดยคุณฟูมิโกะก็จะมีรถของตัวเองใช่ไหมแล้วทีนี้ก็หันไปหาพี่โคอิจิซิพี่โคอิจิก็มากับคนขับรถนะครับอ่าแล้วก็มากับภรรยาของเขามีคนมาส่งก็ว่ากันไปแล้วก็จะมีคำถามจากโคนันมานะครับว่าเอ้ยถ้าคุณเรียวจิเขาเป็นคนร้ายแล้วทำไมเขาต้องเจาะยางรถตัวเองด้วยโมริเขาก็บอกไปเลยนะครับว่าเอ้ามันแหงอยู่แล้วสิถ้าเกิดว่าตำรวจมาแล้วมีแค่รถของตัวเองที่ยางไม่แตกมันก็จะต้องถูกสงสัยตั้งแต่แรกเลยไม่ใช่หรือไงซึ่งอันนี้โคนันก็คิดว่าอันนั้นน่ะแปลกกว่าอีกก็คือถ้าเกิดว่าจะทำอะไรแบบนี้ทำไมไม่คิดบ้างล่ะว่าไอ้ที่แบบที่เกิดเหตุมีวิสกี้ของตัวเองแล้วมาระเบิดนั้นแล้วก็ตัวเองหายตัวไปแบบเนี้ยจะไม่ถูกสงสัยเหรอถ้าตำรวจมานะครับเออโคนันก็คิดในใจว่ายังไงก็ต้องถูกสงสัยไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอยู่แล้วการกระทำโดยองค์รวมมันก็น่าสงสัยอยู่หลายจุดแล้วทีนี้โคนันเองนะครับก็คิดว่าคนร้ายไม่น่าจะใช่คุณเรียวจิโดยตรงนี้เพื่อความปลอดภัยโมริเขาก็เลยบอกกับทุกคนนะครับว่าให้ทุกคนอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนก่อนอย่าเพิ่งอยู่เดี่ยวๆเป็นอันขาดเพราะว่าคนร้ายวงเล็บว่าคุณเรียวจิเนี่ยเขาอาจจะลงมืออีกทีหนึ่งก็ได้นะซึ่งตรงนี้นะครับฟูมิโกะเขาบอกว่าเขาไม่เอาด้วยเขาขอกลับไปที่ห้องของเขาดีกว่า แล้วเขาก็กลับไปแยกย้ายนะครับแล้วโมริเองก็ทำอะไรไม่ได้ไงเอาแต่ใจขนาดนี้ก็คงต้องตามน้ำไปก่อนแล้วทีนี้ยามาอุจิเขานึกขึ้นได้ว่าเขายังมีรถอีกคันนึงซึ่งน่าจะเป็นรถของทางตัวเขาเองด้วยซึ่งรถคันนั้นมันเสียอยู่พอดีนะเดี๋ยวขอโอกาสไปซ่อมสักนิดนึงกันละกันเผื่อจะให้ใครขับรถไปแจ้งตำรวจนะโดยที่ว่าก่อนกลับบ้านตอนนั้นนะโคนันเขาก็ไปเจอสร้อยคออันนึงซึ่งก็เป็นของคุณฟูมิโกะนั่นแหละก็เลยตามไปหาคุณฟูมิโกะเพื่อที่จะคืนสร้อยคออันนั้นฟูมิโกะก็ทำทีเหมือนหาอะไรอยู่ใช่ไหมอ่ะแล้วทีนี้เนี่ยพอโคนันเอาสร้อยมาคืนนั้นชัดเจนว่าเขาหาสร้อยคออยู่แล้วเขาก็รีบแบบชิงจากโคนันกลับคืนมาเลยนะครับโคนันก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของไอ้สร้อยคอนี้ดูแล้วมันจะเป็นของสำคัญของคุณฟูมิโกะเนาะแล้วคุณฟูมิโกะก็จะบอกว่าเออก็เออขอบคุณนะหนูที่เก็บมาให้อันเนี้ยมันเป็นสิ่งล้ำค่าสำคัญที่สุดของพี่เลยซึ่งในจี้ห้อยคอนั้นนะครับก็จะมีเป็นรูปของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งผู้ชายคนนั้นเป็นคนรักของคุณฟูมิโกะที่เสียชีวิตไปเมื่อห้าปีก่อนครับซึ่งห้าปีก่อนก็เป็นไทม์ไลน์ที่เออเป็นช่วงที่ตัดพ่อตัดลูกกับพ่อของเขาหรือเปล่านะอันนี้โคนันก็น่าจะสงสัยคุณฟูมิโกะแบบนั้นซึ่งฟูมิโกะก็จะบอกว่าเขาอะฆ่าตัวตายแต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่หรอกเขาถูกฆ่าตายโดยพ่อของฉันเองฮอตตะโคซากุคนนั้นยังไงล่ะซึ่งก็เป็นข้อมูลใหม่ที่ได้มานะครับเออก็รู้แล้วว่าทำไมคุณฟูมิโกะนั้นถึงได้หักกับพ่อของเขาแบบนี้นะครับเออซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่ามันไม่เกี่ยวแล้วเนาะว่าจะรักแฟนของตัวเองมากกว่าหรือจะรักพ่อมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนทำร้ายอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยตัวเองก็มีสิทธิ์ที่จะแค้นใครสักคนหนึ่งที่เขาทำร้ายคนที่ตัวเองรักอีกคนหนึ่งนะครับฟังอย่างนี้ไม่งงใช่ไหม <laughs> นะครับเออซึ่งตัวเนี้ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่น่าจะเพียงพอแล้วแหละว่าถ้าฟูมิโกะเขาบอกว่าพ่อเขาเป็นคนฆ่าแฟนของตัวเองอย่างนี้นะครับก็เลยยอมที่จะตัดพ่อตัดลูกกันนะครับแล้วเท่าที่ดูแล้วเนี่ยฟูมิโกะน่าจะเป็นคนเริ่มซะด้วยนะเนี่ยที่ว่าตัวเองหนีหายออกไปจากบ้านอย่างนี้นะแล้วฮอตตะเองก็คงโมโหยอมก็ได้ว่าตัดพ่อตัดลูกกันไปแกกับฉันไม่เกี่ยวข้องอะไรกันอีกนะครับซึ่งอันนี้ข้อมูลที่โคนันได้รับมาก็ต้องมาทบทวนแล้วว่าคุณฟูมิโกะก็แค้นคุณฮอตตะน่าจะฆ่าได้แต่ว่าถ้าโดยองค์รวมแล้ววิธีการฆ่าจะทำอะไรได้นึกย้อนไปยังไอ้เรื่องวิสกี้ที่มันระเบิดเนาะคุณฟูมิโกะจะทำได้ยังไงว่าของขวัญก็เป็นที่คุณเรียวจิให้มาแล้วคุณยามาอุจิก็เป็นคนเอามาไว้ในห้องแล้วทีนี้โคนันก็จะหันไปเห็นในจุดต่างๆของบริเวณบ้านก็จะรู้ว่าเฮ้ยที่สวนตรงนี้มันมีเป็นปุ๋ยเคมีปุ๋ยวิทยาศาสตร์บางอย่างสินะอ่าคิดไปคิดมาตอนที่ระเบิดมันมีดินด้วยนี่หว่าแล้วเสร็จปุ๊บโคนันก็เข้าไปในอีกห้องนึงนะครับผมปรากฏว่าไปเห็นภาพอะไรบางอย่างตั้งอยู่แล้วโคนันก็คิดว่าหรือว่าภาพคนคนนี้จะเอ้ยใช่เลยนี่ว่าอ่าเสร็จปุ๊บโคนันก็ต่อปริศนาทั้งหมดได้แล้วนะครับโคนันที่เขาเห็นภาพตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไปหาคุณยามาอุจินะครับแล้วทีนี้ก็เห็นว่ามีรถคันนึงที่คุณยามาอุจิกำลังซ่อมอยู่ก็เลยไปแบบชวนพูดคุยกันว่าเออมันก็เป็นรถที่เก่าดีนะครับคุณยามาอุจิครับคุณยามาอุจิก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นรถคันแรกที่ฉันออกแบบเลยนะโคนันก็ถามว่าเอ้าคุณยามาอุจิเป็นแบบดีไซเนอร์รถมาก่อนเลยเนี่ยเออซึ่งอ่าคุณยามาอุจิเขาก็จะพูดนะครับว่าจนถึงห้าปีที่แล้วก็ใช่แหละนะครับก็คือเป็นผู้ออกแบบรถมาก่อนแล้วก็ค่อยมาทำงานเป็นผู้ดูแลบ้านหลังนี้นะครับโดยตรงนี้คุณยามาอุจิก็จะบอกโคนันว่าเอ้ยไปตามคุณฟูมิโกะมาหน่อยได้ไหมเดี๋ยวกะว่าจะให้ไปเรียกตำรวจมาสักหน่อยนึงเดี๋ยวใช้รถคันนี้ไปเลยซึ่งโคนันก็สงสัยว่าทำไมคุณยามาอุจิไม่ไปเองนะครับยามาอุจิเขาก็จะบอกว่าเขาอ่ะเป็นผู้ดูแลบ้านเป็นพ่อบ้านเขาก็ต้องดูแลคนในบ้าน เพราะฉะนั้นแล้วก็ควรจะให้ใครสักคนหนึ่งที่ขับรถได้เนี่ยไปนะครับก็ให้เป็นคุณฟูมิโกะเนาะโคนันก็จะไปไปเรียกคุณฟูมิโกะซะแล้วทีนี้เนี่ยครับก็เวลาผ่านไปมาถึงช่วงอาหารเช้านะครับคือคดีก็ยังไม่ได้เคลียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเรียวจิอยู่ไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมแล้วคราวนี้ก็พักกินข้าวกันสักนิดนึงนะครับทั้งโมริทั้งรันทั้งคุณฮารุมิคุณโคอิจิก็เตรียมที่จะกินข้าวแล้วเสร็จปุ๊บโคนันก็อาศัยจังหวะขณะกำลังจะเริ่มกินข้าวนี้เสียบชึกเข้าให้นะครับผมนาฬิกาเข็มยาสลบเจ้าเดิมครับเสียบปุ๊บด้วยความหิวของโมริมั้งโมริก็บอกว่าข้าวจ๋าแล้วก็สลบเหมือดไปนะครับพอสลบเหมือดไปตรงนั้นเสร็จแล้วก็เตรียมที่จะเฉลยคดีแล้วแล้วพอคุณยามาอุจิเข้ามาในห้องอาหารนี้ปุ๊บก็ตกใจกับการเห็นรูปอันหนึ่งที่ตั้งอยู่บนโต๊ะอาหารนั้นครับแล้วทีนี้โคนันก็เปิดเลยครับผมพูดด้วยเสียงของคุณโมริไปก่อนนะไม่เห็นต้องตกใจเลยนี่ครับคุณยามาอุจิอันเนี้ยมันเป็นรูปที่อยู่ในห้องของคุณไม่ใช่หรือแล้วคุณยามาอุจิก็จะตกใจนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณเข้าไปในห้องผมเหรอโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะพร้อมกับเป็นการเฉลยคดีนั่นแหละครับว่าคนร้ายก็คือคุณยามาอุจินะที่เป็นคนฆ่านายท่านกับมือเป็นเพราะว่าใช้ส่วนผสมของปุ๋ยเคมีมาทำการผสมแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะได้เป็นวัตถุดิบที่กลายเป็นระเบิดได้รุนแรงไม่แพ้ไดนาไมต์เลยนะครับแล้วทีนี้ไอ้กล่องวิสกี้นั้นน่ะบรรจุไอ้ส่วนระเบิดนี้ไปตามด้วยการใส่กำมะถันเข้าไปนะครับผมพอใส่กำมะถันลงไปเสร็จแล้วพอจังหวะเปิดไอ้กล่องวิสกี้นั้นมันจะกลายเป็นระเบิดที่รุนแรงมากๆซึ่งตรงนั้นก็เป็นจุดที่ชัดเจนนะครับว่าพอคุณฮอตตะเปิดกล่องปุ๊บระเบิดปั๊บเลยทีเดียวเชียวแล้วทีนี้คุณยาโมจิก็จะบอกเลยนะครับว่าทำไมผมต้องฆ่านายท่านด้วยล่ะครับบ้าบอสิ้นดีเลยครับคุณโมริและแน่นอนครับผมเมื่อนักสืบไม่รู้เขาก็จะไม่พูดไงแต่ตอนนี้เขารู้แล้วนะครับแล้วเหตุผลที่คุณยาโมจิฆ่าคุณฮอตตะเนี่ยมันเป็นเพราะว่าต้องการล้างแค้นให้กับคนในรูปไงซึ่งคนในรูปนั้นนะครับคือลูกชายของคุณยามาอุจินั่นเองครับโดยที่ปฏิปต่อว่าเนี่ยเมื่อห้าปีที่แล้วลูกชายของคุณเนี่ยเขาฆ่าตัวตายเพราะเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งซึ่งมีคุณฮอตตะเป็นต้นเหตุใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณก็เลยต้องการที่จะล้างแค้นเขาโดยการเอากล่องไวน์ของคุณเรียวจิเนี่ยมาทำเป็นระเบิดแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในห้องของฮอตตะแล้วพอสังหารคุณฮอตตะได้แล้วคุณก็กำลังเตรียมแผนต่อไปเพื่อที่จะสังหารคนอีกคนนึงแล้วทีนี้ยามาอุจิเขาก็ยอมรับแล้วว่าเขาทำเพื่อเคนทาโร่ลูกชายของเขาซึ่งลูกชายของเขานะครับผมมีประเด็นกับฮอตตะนิดนึงว่าเขาอ่ะเคยหลงรักผู้หญิงคนนึงแล้วก็มีแฟนเป็นเรื่องเป็นราวแล้วแล้วคือแฟนของเขาเนี่ยเป็นลูกสาวประธานบริษัทแบบใหญ่โตเลยนะครับแล้วด้วยความที่เคนทาโร่เนี่ยรู้สึกว่าอาจจะไม่คู่ควรกับลูกสาวก็เลยพยายามพัฒนาตัวเองมาเป็นนักเปียโนอาชีพการที่เขามาโลดแล่นในวงการของเปียโนตรงนี้นะครับเคนทาโร่เองก็สามารถที่จะเติบโตได้อย่างสง่างามนะแล้วพอถึงจุดนึงเนี่ยเขาก็จะไปขอพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของลูกสาวหน่อยคือก็รักลูกสาวจริงๆนะครับคุณฮอตตะครับนู่นนี่นะครับแล้วกลายเป็นว่าตอนที่ขอร้องตอนนั้นฮอตตะเขากระทืบมือของเคนทาโร่ซะเละเทะเลยครับซึ่งการกระทืบมือกระทืบนิ้วตอนนั้นก็เลยทำให้นิ้วใช้การไม่ได้โอ้โหแล้วนึกภาพสิครับเปียโนเนาะนักเปียโนแล้วโอ้โหนิ้วใช้ไม่ได้จะเอานิ้วที่ไหนไปเล่นเปียโน แล้วเคนทาโร่เองนะครับที่เขาก็สูญเสียซึ่งแบบนิ้วที่เป็นชีวิตของเขาที่ทำให้เขาสามารถเล่นเปียโนได้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มีจุดที่ว่าเขาไม่อยากอยู่ต่อแล้วนะครับขับรถแล้วก็พุ่งลงทะเลตายไปเลยครับผมซึ่งตัวนี้ก็โหความสงสารลูกชายที่มีก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องการที่จะวางแผนล้างแค้นโดยดั้งเดิมแล้วเนี่ยคุณยามาอุจิเขาก็บอกว่าเขาไม่ค่อยได้คุยกับลูกชายหรอกแต่สืบไปสืบมาแล้วก็รู้แหละว่าคนที่ทำเป็นใครแล้วทีนี้เขาก็เลยเข้ามาเป็นพ่อบ้านของที่นี่เพื่อที่จะใช้วันเกิดเขาเนี่ยเป็นเวทีในการล้างแค้นซึ่งอันนี้ก็บอกว่าเนี่ยเป้าหมายต่อไปจริงๆแล้วก็จะเป็นคุณฟูมิโกะด้วยเพราะว่าคุณยามาอุจิเข้าใจว่าคุณฟูมิโกะเนี่ยเขาเป็นคนทิ้งลูกชายของเขาตรงนั้นอ่ะเหมือนกับว่าเป็นองค์ประกอบอีกอันนึงที่คิดไปว่ามันก็ดูสมเหตุสมผลที่ว่านิ้วของตัวเองก็ใช้งานไม่ได้แล้วแล้วยังโดนแฟนที่รักทิ้งไปอีกอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เลยทำการปลิดชีพตัวเองไปซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีจุดเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะแต่ใดๆก็ตามแล้วตอนนี้เขาก็กะว่าจะให้คุณฟูมิโกะนั้นเป็นเหยื่อรายต่อไปแล้วรันก็บอกนะเอ้าแต่คุณฟูมิโกะยังปลอดภัยอยู่ไม่ใช่หรอแล้วก็จะมีภาพที่ว่าคุณฟูมิโกะขับรถออกไปข้างนอกตามที่โคนันไปขอคุณฟูมิโกะให้ไปตามตำรวจเนาะโดยตัวนี้เป็นการเฉลยว่าคุณยามาอุจิเนี่ยเขามีการเซ็ตรถอันนั้นของเขาไว้ถ้าเกิดว่าคุณฟูมิโกะขับออกไปแล้วก็เหยียบเบรกสักแรงๆหน่อยนึงปุ๊บมันจะเกิดแอร์แบ็กดันออกมาและทำให้คุณฟูมิโกะเสียจังหวะพอเสียจังหวะตรงนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นจุดจบที่ไม่ต่างจากเคนทาโร่ที่ต้องขับรถแล้วก็พุ่งลงทะเลไปนะครับอันนั้นเป็นแผนของคุณยามาอุจิเนาะแล้วโมริก็ต้องไขความเข้าใจผิดทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับว่าตอนนี้ฟูมิโกะเขายังครองตัวเป็นโสดเพราะอะไรล่ะครับคุณยามาอุจิเป็นเพราะว่าเขารักลูกชายของคุณเพียงคนเดียวยังไงล่ะแล้วยามาอุจิก็จะปฏิเสธนะบอกว่าเฮ้ยไอเด็กผู้หญิงเมื่อวันซืนที่พ่อตัดออกจากกองมรดกไปตั้งห้าปีแล้วแบบนี้นะเหรอจะเป็นคนดีและเขาจะรักลูกชายผมขนาดนั้นเชียวหรือแล้วทีนี้โคนันนะครับก็จะแอบโยนไอ้สร้อยคอที่เป็นสมบัติล้ำค่านั้นของคุณฟูมิโกะไปเนาะแล้วก็บอกว่านั่นน่ะคือสมบัติล้ำค่าของฟูมิโกะที่เขาเก็บไว้แล้วก็คิดถึงลูกชายของคุณมาตลอดห้าปีนั้นเลยยังไงล่ะคุณยามาอุจิเอ๋ยซึ่งตัวนี้ก็กลายเป็นว่าตัวของยามาอุจิรู้สึกผิดเลยนะครับว่านี่ฉันกำลังจะฆ่าคนที่รักลูกชายฉันขนาดนั้นเชียวหรือแล้วทีนี้คุณฟูมิโกะก็กลับมานะครับเป็นเพราะว่าที่จริงโคนันก็แอบเตือนไว้ว่าอย่าขับรถออกไปเออซึ่งแบบก็แสดงว่าตอนแรกที่เห็นว่ารถออกไปนี่คือฟูมิโกะขับหลอกใช่ไหมเออนะครับอ่ะกลับมาตรงนี้แล้วเนี่ยฟูมิโกะเนี่ยก็จะมีมุมตำหนิแฟนของเขานะครับคือเขาก็รักแฟนของเขามากนั่นแหละแต่ที่ต้องตำหนิเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าฟูมิโกะเขาไม่ได้ทิ้งเคนทาโร่ไปใช่ไหมแล้วก็หมายความว่าที่เคนทาโร่เขาฆ่าตัวตายเนี่ยมันเป็นเพราะเหตุผลเดียวนั่นก็คือนิ้วของเขาใช้การไม่ได้แล้วตรงนั้นอ่ะมันก็จะเป็นการพลิกอีกด้านหนึ่งว่าฟูมิโกะต่างหากที่โดนเคนทาโร่ทิ้งและไม่ได้ทิ้งธรรมดาด้วยทิ้งไปยังโลกหน้าเลยแล้วก็ทิ้งความแค้นตรงนี้ไว้ให้กับคุณยามาอุจิต้องมาล้างแค้นพ่อของฟูมิโกะไปซึ่งฟูมิโกะเขาก็ยอมรับทั้งหมดทั้งมวลแหละชีวิตของเขามันก็ประมาณนี้พ่อก็มาทำแบบนี้เขาก็เลยแค้นพ่อมากแต่ก็ไม่ได้ฆ่าอะไรพ่อแต่กลายเป็นว่ามีคุณยามาอุจิมาฆ่าให้เป็นเพราะมันก็ไปมีเรื่องที่เกี่ยวกับเคนทาโร่ที่เป็นลูกชายของเขาอีกทีหนึ่งตรงนี้มันก็เหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่โยงกันไปโยงกันมาแล้วก็เกิดโศกนาฏกรรมตามนี้ขึ้นมานั่นแหละครับโดยตรงนี้ก็ถือว่าเคลียร์ไปนะครับคุณยามาอุจิก็จะถูกตำรวจจับไปตามระเบียบแล้วคุณเรียวจินะครับเขาก็ถูกขังไว้ในห้องห้องหนึ่งในบ้านนี่แหละนะเออก็คือเหมือนกับว่าเป็นตัวยื้อเวลาไงที่จะทำให้คุณยามาอุจินั้นสามารถที่จะมีแผนในการจัดการกับคุณฟูมิโกะได้ อ่ะใดๆก็ตามแล้วตอนนี้คุณเรียวจิก็ถูกพบตัวแล้วก็ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยพอคดีไขเสร็จทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับโมริก็ตื่นมาเอ้าคุณยามาโอจิข้าวแล้วครับผมข้าวผมหิวข้าวแล้วเอาข้าวมาเสิร์ฟหน่อย ซึ่งก็นั่นแหละครับตามสไตล์ของโมริโคโกโร่ที่หลับไปแล้วตื่นขึ้นมาไม่รู้เรื่องรู้ราวนะครับจบไปกับคดีฆาตกรรมสามพี่น้องฮอตตะนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างรู้สึกปลาบปลื้มใจกับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนี้มากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงนะครับก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยมาแชร์กันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นี่คือตอนที่หนึ่งของปีสองนะครับผมและแอบถามไว้บ้างนะครับว่าท่านผู้ชมรู้ไหมว่าตอนต่อไปจะเป็นตอนอะไรอย่างนี้นะใครจำได้ก็คอมเมนต์สปอยกันไว้ก่อนเลยก็ได้ครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในแฟ้มคดีตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมหมูเก่งขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ